สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องแจ้งเตือนกระแสไฟฟ้าดับอัตโนมัติ โดยการโทรออกนะครับ ควบคุมด้วย อี เอส พี สามสิบสอง ครับสำหรับตัวโปรเจกต์ตัวนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องตรวจจับกระแสไฟฟ้าดับนะครับ ทั้งหมด สาม เฟสด้วยกันนะครับ โดย สาม เฟสนี้เราจะมีในส่วนของตัววงจรนะครับเซนเซอร์ในการรับค่านะครับแรงดันไฟฟ้าบ้านนะครับ ถ้าเกิดแรงดันไฟฟ้าบ้านเฟสใดเฟสหนึ่งนะครับดับลงมาหรือว่าดับพร้อมกันทั้ง สาม เฟสก็ได้นะครับ ตัว อี เอส พี สามสิบสอง ของเรานะครับก็จะทำการนะครับแจ้งเตือนโดยการโทรออกครับสำหรับตัวโมดูลการโทรออกก็จะเป็นโมดูลซิมคอมตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งทางผู้ใช้งานเนี่ยจะต้องซื้อซิมมาใส่นะครับ อันนี้ผมใช้ซิมเป็นซิม เอ ไอ เอส นะครับ อันนี้แนะนำเลยเพราะว่าซิม เอ ไอ เอส เนี่ยสัญญาณมันจะค่อนข้างดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าในการเชื่อมต่อกับตัวบอร์ดตัวนี้มันต้องการซิมที่มีสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับ โดยตัวโมดูลซิมตัวนี้นะครับก็จะมีสายอากาศยื่นออกมาภายนอก เพื่อเอาไว้สำหรับในการจับกับสัญญาณของตัว Base Side Station เพื่อทำหน้าที่ในการโทรออกนั่นเองครับ ซึ่งการโทรออกตรงส่วนนี้จะมีโทรทั้งหมด สาม เบอร์ด้วยกันครับ เราสามารถที่จะทำการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรที่ต้องการให้โทรออกได้นะครับ โดยผ่านทางหน้าเว็บแอปนะครับ โดยทางผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องเข้าไปแก้ไขโปรแกรมแต่อย่างใดนะครับ แล้วเมื่อกระแสไฟฟ้านะครับถูกปลดออกจากตัวเครื่องนะครับ ตัวเบอร์ที่โทรนะครับที่เราโปรแกรมเอาไว้ สาม เบอร์ก่อนหน้านี้ก็จะถูกจำเอาไว้นะครับจนกว่าจะเปิดเครื่องใหม่แล้วเมื่อถ้าเกิดนะครับกระแสไฟฟ้าดับขึ้นมานะครับ ก็จะทำการวนการแจ้งเตือนโดยการโทรออกไล่เรียงกันทีละ สาม สายตามที่เราใส่ไว้ในค่าเว็บแอปตั้งแต่การเซตเครื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีส่วนตัววงจรนะครับตรวจจับกระแสไฟฟ้าดับนะครับ ตัวระบบควบคุมตรงนี้นะครับ ภายในระบบควบคุมของเราก็จะมีในส่วนของตัวค่าเว็บแอปนะครับเพื่อไว้สำหรับให้ผู้ใช้งานทำการใส่ค่าเบอร์โทร และยังสามารถดูค่าในส่วนของค่า temperature อุณหภูมิ หรือว่า humidity หรือความชื้นได้นะครับ และสำหรับนะครับตัวโมดูลที่เป็นเซ็นเซอร์ในการวัดนะครับ humidity แล้วก็ temperature อันนี้ก็จะใช้ ดี เอช ที นะครับ สองหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์เอาไว้สำหรับในการวัดค่าความชื้นอุณหภูมิครับ ถ้าเกิดว่าค่าอุณหภูมินะครับต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ในเว็บแอป หรือสูงกว่าค่าที่เราเซตไว้ในเว็บแอป ก็จะเกิดการแจ้งเตือนนะครับ โดยการโทรออกเช่นเดียวกันเหมือนกับนะครับไฟฟ้าดับนั่นเองนะครับและสำหรับตัวหน้าเครื่องตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเครื่องนะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟ แอล อี ดี ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราจ่ายไฟเข้าไป แอล อี ดี ตัวแรกก็จะติดนั่นคือไฟเข้าเครื่องนะครับ ส่วน แอล อี ดี สองนะครับสามตัวหลังตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงค่าไฟในแต่ละเฟสนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเฟสไหนดับ แอล อี ดี ดวงนั้นก็จะดับนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้าย แอล อี ดี สีแดงเป็นสถานะการทำงานตัวเครื่อง ถ้าเกิดตัวเครื่องพยายามที่จะโทรออกไปยังหมายเลขปลายทางที่เราโปรแกรมเอาไว้เนี่ยนะครับ ไฟสีแดงมันก็จะติดกระพริบเป็นจังหวะนะครับ และสำหรับการทดสอบครับในที่นี้ผมจะทำการเตรียมจัมป์ไฟนะเนื่องจากว่าไฟบ้านของเราเป็น single phase นะนี้ผมก็เลยจัมป์นะครับ ในแต่ละขั้วเนี่ยนะครับทั้งสามเฟสเนี่ยเป็นเฟสเดียวกันนะครับ ตรงส่วนนี้นะก็คือจับคู่ไปเลยก็คือ line neutral นะครับ line neutral แล้วก็ line neutral นะครับแยกกันแต่ละเฟสอย่างชัดเจนนะครับนี้ผมก็เลยจำเป็นไฟบ้านสองร้อยโวลต์เข้าไปนั่นเองนะครับและก่อนการใช้งานครับทางผู้ใช้งานก็ต้องทำการใส่ในส่วนตัวซิมการ์ดเข้าไปในตัวโมดูลก่อนนะเมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็สามารถใส่กล่องกลับคืนเข้าไปได้ และพร้อมใช้งานได้เลยนะครับในที่นี้ครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวนะครับบอร์ด Detect ก่อนครับ อันนี้คือเป็นสายไฟที่นะครับไฟสองร้อยสิบโวลต์เพื่อเอาไว้ให้เครื่องนั้นตรวจจับนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดถ้าเกิดว่าเราไม่จ้ำไฟตรงนี้ก่อนเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วแล้วมันไม่สามารถตรวจจับตรวจสอบไฟล์ไฟไลน์ตรงนี้ได้ครับมันก็จะเกิดการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นนะครับอะแดปเตอร์ขนาดอยู่ที่ประมาณนะฮะสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์กระแสไม่ต่ำกว่าสองแอมป์นะครับเพื่อเพราะว่าตัวโมดูลซิมมันเก็บกินกระแสค่อนข้างเยอะในขณะที่มันทำงานนะครับ ผมจ่ายไฟเข้าไปเรียบร้อยปุ๊บนะฮะดูที่ไฟหน้าเครื่องครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับไฟอันแรกก็คือ power ไฟเข้าเครื่องครับไฟลายสามตัวตัวนี้ก็คือมีไฟเข้าทั้งสามเฟสนั่นเองนะครับส่วนไฟ แอล อี ดี สีแดงนี้ยังไม่ติดเพราะว่าตัวเครื่องมันยังไม่โทรออกนะครับรอสักครู่ครับเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วให้ตัวซิมการ์ดนะครับจับกับตัว base site นะหรือว่า base station ของนะครับเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือสักครู่นะครับประมาณ ห้าถึงสิบ วินะครับเมื่อมันนะครับทำการตัว จับกับตัว base site ได้แล้วในที่นี้ครับขั้นตอนในการเซตค่านะครับเนื่องจากตัวเครื่องตัวนี้มันก็จะมี web app ฝังไว้ในตัว controller นะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ในส่วนของนะครับ web app ตัวอื่นนะครับก็สะดวกต่อการใช้งานนะครับขั้นแรกครับก็ใช้นะครับสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งนะครับที่เราเตรียมขึ้นมาซึ่งในสมาร์ทโฟนมันก็จะมีเว็บเบราว์เซอร์อยู่แล้วอย่างเช่น Chrome Google Chrome นะครับ ขั้นแรกนะครับก็เข้าไปที่ Wi-Fi ของตัวเครื่องนะครับนะครับตัวเครื่องของเราเนี่ยมันจะทำการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เข้ามานะครับนะก็ชื่อว่า Power Alert นะครับไอตัว Power Alert ตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำการใส่เข้าไปได้นะครับแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมขอลืมทำการเซตค่า ทำการลืมรหัสก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ลบเครือข่ายก่อนนะครับเพราะว่าผมเซตเอาไว้เนี่ยผมจะจำรหัสเอาไว้อ่ะ นะครับ เอาใหม่นะครับก็เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับก็จับสัญญาณที่ power alert ตรงนี้นะครับตัวเครื่องของเรามันก็จะให้ก๊อปปี้รหัสในที่นี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับเรียงกันนะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็เข้าไปได้เลยครับเชื่อมต่ออ่า เมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับอ่า power alert อันนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเราจะเซตเป็นระบบ local นะครับให้เข้าไปที่ Google Chrome หรือว่าเว็บเว็บเบราว์เซอร์ของตัวสมาร์ทโฟนที่เรามีนะครับอ่าในที่นี้ครับที่ช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับก็ให้พิมพ์หมายเลข ไอ พี address คือ หนึ่ง เก้า สอง ดอท หนึ่ง หก แปด ดอท สี่ ดอท หนึ่ง นะครับตรงนี้นะครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บแอปของตัวเครื่องให้เราสามารถที่จะทำการเซตค่าเบอร์โทรได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้เบอร์โทรนะครับในการเซตค่า อ่านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรสำหรับเครื่อง สอง เครื่องที่วางทดสอบตรงส่วนนี้นะครับสองเครื่องนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมี สาม เครื่องก็ใส่ไป สาม เบอร์ก็ได้ หรือมีแค่เครื่องเดียวก็ใส่ไปทั้ง สาม เบอร์นะครับ ที่เหมือนกันก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็เข้าไปที่เมนูแรกครับ setting ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะให้กรอก telephone หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ค่า temperature high กับ low นะครับ อันนี้ผมขอ fix ไว้ประมาณ สี่สิบ กับ ยี่สิบห้า นะครับ ลูกค้าสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ ตามความเหมาะสมเลยนะครับ อ่า telephone อันหนึ่งครับ อ่า อย่างเช่นผมต้องการเบอร์เบอร์แรกนะครับ อันนี้ใช้เบอร์ของลูกค้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องเลียนแบบผมนะครับ อ่า แปดศูนย์แปด นะครับ อ่า อ่า เบอร์อันที่สองครับ เครื่องที่สองครับ ก็คือ ศูนย์แปดสอง นะครับ สามสี่ห้า นะครับ อ่า สิบร้อยเบอร์ อ่า ผมลองเครื่องที่สามก็เป็นเบอร์อันแรกเหมือนกันครับ ซ้ำกันได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ พอใส่เบอร์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เรา set temp high low ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดที่ submit นะครับ อ่า save complete นะครับ restart system ตัวเครื่องเมื่อเราทำการเซตระบบใหม่นะครับ ตัวเครื่องของเรามันจะ reset ก่อนครั้งหนึ่งนะครับ พอ reset เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ แล้วก็ back กลับเข้าไปได้นะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเข้าไปดูอุณหภูมิความชื้นจากตัวเซนเซอร์ครับ ก็กดเมนูอันที่สองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น temperature กับ humidity เอามา ตอนนี้มันอ่านได้ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสองศูนย์ นะครับ ก็คืออยู่ระหว่างค่าต่ำกับค่าสูง ฉะนั้นมันจะไม่เกิดการแจ้งเตือนนะครับ จนกว่าค่า temperature มันต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้ด้านขาต่ำนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอุณหภูมิสูงเกินกว่าค่าที่เราเซตไว้ด้านขาสูงเนี่ย มันก็จะเกิดการแจ้งเตือนโดยการโทรออกเช่นกัน ส่วน humidity ตัวนี้ก็ไม่มีผลนะครับ แต่ว่าเราโชว์เอาไว้ที่หน้าเว็บให้สามารถที่จะดูได้ว่าตอนนี้อุณหภูมิความเย็นเท่าไหร่ สามารถเอาไปติดในฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงแกะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเราจะเซตไว้เท่าไหร่นะครับ เสร็จตรงส่วนนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องเราก็พร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวตรงนี้นะผมจะเตรียมโทรศัพท์ไว้สองเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดปลั๊กไฟไลน์ครับที่ต่อนะครับ ด้านหน้าเครื่องตรงนี้นะครับ ผมลอง อันนี้เดี๋ยวลองดูที่ไฟ แอล อี ดี นะครับของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าผมปลดแหล่งปลดไฟไลน์ออกนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แอล อี ดี มันจะดับไปนะครับ และตัวเครื่องนะครับเกิดการแจ้งเตือนนะครับ โดย แอล อี ดี สีแดงจะกระพริบสองครั้งนะครับ อ่า มาแล้วครับ แป๊บหนึ่งครับ อันนี้เราจะตัดสายทิ้งไปเลยก็ได้ หรือรอให้มันตัดเองก็ได้ อันนี้ผมจะให้ดังอย่างน้อยสี่ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน ทีนี้เนี่ย ชื่อในการแจ้งเตือนคุณก็สามารถไปปรับแต่งได้ อย่างเช่นแจ้งเตือนไฟฟ้าดับนะครับ เมมไว้ที่เครื่องได้เลย มันก็จะวิ่งเข้ามาหาเครื่องเรานะครับ อ่า อันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ดังประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดซิมไหนมีเครือข่ายดีๆ เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็จะติดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ในขณะที่แจ้งเตือนนะครับ อุณหภูมิก็ยังสามารถดูได้ปกติครับ ตัวเครื่องก็จะทำงาน อ่า ดับไปแล้วครับ อันนี้เครื่องมันจะตัดการวางสายอัตโนมัตินะครับ อ่า เริ่มแจ้งเตือนเบอร์ที่สองแล้ว แอล อี ดี สีแดงติดกระพริบสองครั้งนะครับ ตัวเครื่องพยายามเชื่อมต่อกับตัวระบบเครือข่ายและทำการโทรออกอยู่นะครับ อ่า มาแล้วครับ เครื่องนี้ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้ผมจะรอให้มันตัดไปเองเลยนะครับอ่า อันนี้ผมจะให้มันนะครับยิงนานนิดนึงนะครับ ก็คือโทรออกนานนิดนึงครับ เพราะว่าจะได้มั่นใจแล้วว่าเกิดกระแสไฟฟ้าดับจริงๆอ่าเสร็จร้อยปุ๊บนะครับอ่าสายก็จะถูกตัดไปนะครับ เดี๋ยวรอเบอร์ที่สามครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าถ้าเป็นเบอร์ที่สามเห็นไหม แอล อี ดี มันจะติดกระพริบสองครั้งครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้เครื่องกำลังเชื่อมต่อกับ base site อยู่ อ่า มาแล้วครับ เครื่องนี้ ทั้งหมดสามเบอร์นะครับ ครบ อ่า จนกว่าจะมีกระแสไฟฟ้าเข้ามาใหม่นะครับ และถ้าเกิดกระแสไฟฟ้าดับอีกครั้งหนึ่งเครื่องก็เกิดการแจ้งเตือนตอบอีกครั้งหนึ่งต่อไปนั่นเองนะครับ ครับ เดี๋ยวรอเครื่องตัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่า Humi กับ Temp นะครับ อันนี้เราไม่ต้อง refresh หน้า web app เลยทำ web app จะ refresh ให้ทุกๆประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับ อุณหภูมิก็จะขึ้นมาพร้อมกับค่า humidity ก็คือความชื้นนะครับ อ่าตัดสายไปเรียบร้อยนะครับ จนกว่านะครับไฟไลน์จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมจ่ายไฟเข้าไปใหม่ อ่าหลอด แอล อี ดี หน้าเครื่องของเราก็จะติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าไฟไลน์มาครบนะครับ แต่เราต้องการทดสอบเครื่องว่าตอนนี้เครื่องมันสามารถโทรออกได้หรือเปล่านะครับ เราก็สามารถกดปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้นะครับ ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ เพื่อเป็นการ test นะครับว่าเครื่องมันสามารถโทรออกได้อ่า ถ้าเกิดกดปุ่มจนไฟ แอล อี ดี สีแดงกระพริบสองครั้งนะครับอ่าตัวเครื่องก็จะโทรออกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นตัวสวิตช์นี้ก็จะเป็นสวิตช์เอาไว้สำหรับในการ test ว่านะครับโทรออกได้จริงหรือไม่ก็คือทั้งหมด สาม เบอร์ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัวแจ้งเตือนกับไฟไลน์นั่นเองนะครับอ่านี่ผมขอตัดสายนะครับ อ่านะครับ ถ้าเกิดตัดสายปุ๊บเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเครื่องมันก็จะโทรไปที่เบอร์ที่สองนะครับ ตามที่เราโปรแกรมไว้นะแล้วก็เบอร์ที่สามตามลำดับนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวนะเครื่องนะครับ แจ้งเตือนกระแสไฟฟ้าดับนะครับ พร้อมโทรออก สาม เบอร์อัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเบอร์ที่สองนะครับ อันนี้ผมจะ delay ไว้นานนิดนึงครับเพราะเผื่อเอาไว้สำหรับนะครับตัว จี เอส เอ็ม หรือว่าซิมของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในที่ห่างไกลเนี่ยมันกว่าจะมันเชื่อมต่อ base site ได้มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่ามาแล้วครับเบอร์ที่สองนะครับ ส่วนค่าอุณหภูมินะครับก็ดูได้ปกตินะครับตอนนี้ หรือเราไม่ต้องการดูเราก็ปิดออกไปได้เลยนะครับ ตัวเครื่องนี้ก็จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาให้เราจับนะครับ กับตัวโทรศัพท์มือถือก็คือเป็น Access Point นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Wi-Fi router หรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแต่อย่างใดนะครับ ครับ อันนี้ผมจะรอให้มันตัดไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนอุณหภูมิก็เหมือนกันนะครับ พอถ้าเกิดค่าต่ำหรือค่าสูงกว่าค่าที่เรียกสะท้อนก็จะเกิดการแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่สามนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวรอให้มันตัดไปเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ทางผู้ใช้งานต้องหาซิมการ์ดเข้ามาเองนะครับ เรามาใส่ในตัวเครื่อง อันนี้ผมไม่ได้แถมซิมการ์ดให้ เพราะว่ามันจะลงทะเบียนใช้นะข้อมูลส่วนตัวรวมถึงบัตรประชาชนด้วย อันนี้เราเลยไม่ได้แถมซิมการ์ดให้นะครับ ทางผู้ใช้งานต้องหาแล้วมาใส่เครื่องตัวเองครับ อ่าเรียบร้อยครับ ตัวนี้สิ้นสุดการนะครับ แจ้งเตือนครับผม ผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องแจ้งเตือนกระแสไฟฟ้าดับโทรออกอัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบหน้าเว็บแอปเอาไว้สำหรับในการเซตค่าข้อมูลนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนเบอร์โทรและค่าอุณหภูมินะครับผม แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ